เรือโพไซดอนครับสองมอเตอร์สองใบพัดความยาวเก้านิ้วนะครับชาร์จประมาณสองชั่วโมงเล่นได้ถึงยี่สิบนาทีกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้โยธินพามาเล่นเรือตามมาเลย
เดี๋ยวพี่โยคะ
จ๋า
อย่าลืมทาเซรั่มสิคะ
อ๋ออากาศร้อนครับผมเซรั่ม เอฟ เอส Secret Fin by คุณอั๋นนะครับ ผสมเนื้อแร่ทองคำนะครับอากาศอย่างนี้อ่ะมาฟังหน่อยจ้า อ่ะพร้อมแล้วป่ะมาเล่นกันเลยไปเลย ตรงนู้นครับตรงนู้นครับไปแล้วครับ ว้าว ซ้ายขวานะฮะ ว้าว โอ้นี่นะฮะ ดูนะครับ โอ้ ว้าวนะฮะดูนะครับเวลา เวลากดเลี้ยวนะครับกดเลี้ยวไม่ต้องบังคับเดินหน้าก็ได้นะครับตัวนี้ซ้ายขวาได้นะครับถ้าเดินหน้ากดตรงนะฮะปล่อยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ โอ้โหนะฮะไปได้ดีนะฮะเล่นมันเลยนะครับ โอ้นี่ฮะ สนุกแน่นอนครับผม เล่นเพลินๆได้เลยนะครับอ้าวเดี๋ยวไปกลางน้ำนะครับผมนู่นนะฮะ มานู่นแล้วนะครับโอ้โหนู่นนะฮะ นี่นะครับเป็นรีโมทไกลปืนวงล้อเลี้ยวนะครับและสามารถเล่นพร้อมกันได้เพราะเป็นระบบขึ้น สองจุดสี่ นะครับ นี่ครับผมว้าว ว้าว ว้าว <laughs> อุ้ยมันมัน ถอยหลังได้ครับตัวนี้สามารถถอยหลังได้ด้วยนะครับนี่นะโอ้โห โอเคครับเดินหน้าต่อได้เดินหน้าเลี้ยวได้เลยครับ
นะนี่ถอยหลัง
อันนี้ถอยหลังครับ
ไปหน้าต่อได้เลยครับ
นี่ครับโอ้โหไป
โอ้
ไปครับโอ้ย วนครับวนครับตอนนี้วนอยู่ครับ เล่นวนครับเล่นวนครับ อุ้ยมันนะครับเวลาเล่นต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับถ้าเป็นเด็กๆนะฮะให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นเบาแรงกลางได้นะครับไปเบาๆได้นะฮะเบาๆได้นะครับ วอลลุ่มสามารถเร่งแล้วเบาได้นะครับ กดเต็มแม็กได้นะฮะนี่นะฮะ กดเบาได้นะครับ ดูนะฮะกดเบาได้นะครับ ค่อยๆวิ่งได้นะฮะ speed เร่งเบาได้นะครับตัวนี้โอ้โหไปเลยครับเต็มพิกัดครับยาวๆครับผมยาวๆครับ ไปนู่นแล้วนะฮะโอ้โหมันครับ ว้าวว้าว โอ้ โอเคเลยนะฮะ จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับผมเอาโอเคมา จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับสั่งซื้อนะฮะ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อนะฮะใต้โพสต์ได้เลยนะครับกับตัวเรือบังคับลำนี้นะฮะตัวเรือโพไซดอนนะครับความยาวเนี่ยเก้าเมตรนะครับชาร์จแบตเตอรี่นะฮะอยู่ที่ประมาณโอ้เก้านิ้วโอ้ยาวเก้านิ้วเลย
เก้านิ้วเก้านิ้วใช่ เก้านิ้ว
ชาร์จแบตเตอรี่สองชั่วโมงเล่นได้ต่อครั้งนะฮะอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาทีเลย
ใช่ค่ะ
นะครับอ้าวสั่งซื้อเชิญได้เลยสุดยอดวู้